ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2023 ซึ่งก็เป็นไกด์ผู้เล่นใหม่ไหม ใหม่มั้งคิดว่านะ โอเค วันนี้ก็เราจะมาแนะนำทีมไคเดสกันที่เราใช้ในเซิร์ฟ global ก็คือที่เราเคยเล่นมาประมาณ200 กว่าวันเมื่อสักพักหนึ่งแล้ว ไม่รู้ 300ยังจำไม่ได้ละ แต่คร่าวๆก็คือเป็น ID ที่เล่นอยู่ประมาณนึงแล้วแหละ โอเคไปที่สปอนเซอร์กันก่อนเริ่มเลย ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย เติมไว 100%ร้านรับเติมเกม Epic Seven ด้วยนะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน โอเค มาที่เหตุผลกันก่อนว่าทำไมเราถึงต้องฟาร์มไคเดส13 เพราะว่าอันดับที่ 1 ก็คือ วันนี้จะเป็นวันที่มีคูณ 2 การล่า ดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะเริ่มหาเซตต่างๆ ที่เราต้องการเปลี่ยนแนวการเล่นให้แบบว่าอยากได้เซตน้ำเชี่ยว โอ้ my god เซตที่น่าขนลุกมากใส่ให้ฮาวายอง 3 น้ำเชี่ยว 3 ทอเลนน่าขนลุกมาก แล้วก็มีเซตเจาะเกาะใส่ให้ตัว damage ตีตึงๆ แล้วก็มีเซตบาดแผลที่เป็นเซตที่ arena โหดมากๆ แล้วก็มีเซตแก้แค้นที่ช่างบันเทิงทุกคนอย่าไปสนใจไอเซตนี้มากนักนะ โอเค ก็เป็นเซตที่ดีมากๆ แล้วก็เราฟาร์มเพื่อเดี๋ยวจะไปหาฮาวายอง 3 น้ำเชี่ยวกันนะ โอเค แต่วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องนั้น เราจะมาพูดถึงทีมเรากันก่อนอ่ะ ทีมเราของเราก็คือประมาณนี้ หลายคนคงจะเห็นทีมนี้กันมามากแล้ว แต่ก็คือเป็นทีมที่เราว่าดีจริง ดีขนาดไหน ถ้าหลายคนถามว่าทีมนี้ดีขนาดไหน ดีขนาดว่าเรามีสเตทเรามีชูริ เรายังไม่ทำเลย เราเลือกทำทีมนี้เพราะทีมนี้มันดีขนาดนั้นเลยนะ ดังนั้นเราจึงคิดว่าทีมเนี้ย ค่อนข้างดีที่สุดแล้วสำหรับเราไม่ต้องไปทำ gear requirement โหดๆไม่ต้องทำอะไรตึงๆได้ทีมนี้ดีที่สุดแล้วอะแต่ว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยคือ ปัญหาของทีมนี้เลยคือต้องมีแองมืด ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของทีมนี้คือมีแองมืด แต่มีคนเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีแองมืดจริงนะทีมเนี้ย สิ่งที่พอทำได้คือเอายุนระยองมาพอเล่น ยุนระยองพอเล่นได้ ยุนระยองคือตัวนี้เขาบอกพอเล่นได้ พอแก้ขัดได้อยู่ประมาณนึง อาจจะไม่ไวเท่าแต่พอได้ดังนั้น แต่คนอาจจะไปลองดูก็ได้แต่ยุนระยองไม่ต้องเวลเยอะเอาเวล50ก็น่าจะพอได้แหละแต่ของเราเล่นเป็นแองมืดดีกว่าของเราตาม meta นะแต่ก็คือเป็นแองมืด speed 145เอาจริงๆมันต้องเร็วกว่านี้หน่อย แต่ไม่เป็นไรมั้งช้าหน่อยไม่เป็นไรหรอกแต่คืออย่าเร็วเกินไปมันต้องช้ากว่าบอสใน phase ที่2นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มี resist 200สามารถใส่ immune ได้เป็นกรณีพิเศษเลยใส่ immune ได้ แต่เราคิดว่ายังไงก็ไม่เทพเท่า resist 200เพราะมันหล่อเท่แล้วเราก็ใส่เป็นปืนฉีดน้ำเพิ่ม damage นะแล้วก็ skill ไม่บวกเป็นแผน attack นะแล้วก็จะมีเป็น 2 ตัวของเราจะมีเป็นคามิล่าของเราเป็นตัว full damage หรือแล้วก็ใส่เป็น artifact ของดอกไม้รัติการคือของยูนะก็คือเพิ่ม crit rate 15%เพราะว่า damage เรา crit rate ไม่ถึงเราก็ใส่ไปให้ด้วย แล้วก็ประสิทธิผลทำแค่ 65%พอไม่ต้อง 85 85 ของเรามันเกินมาแล้วของเราทำเป็น damage สามารถใส่เป็นเคาน์เตอร์ได้เพื่อเพิ่มโอกาสเคาน์เตอร์แล้วก่อแตกเพราะว่าก่อแตกของคามิล่าเนี่ยมันน้อยมัน 50%ดังนั้นถ้าอยากเพิ่มโอกาสและเท่ๆไปทำเคาน์เตอร์ได้ แต่ว่า เราไม่ทำ <laughs> มันเทพเกินไปนะแล้วก็จะมีเป็นอิเซเลียอิเซเลียเนี่ยเราบอกเลยว่าเป็น จำเป็นใน combo นี้เพราะเราต้องการจะ reset cooldown ของแองมืดนะแล้วก็เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครต่อเทสามารถทำเป็น damage ได้อ่ะสามารถทำเป็น damage ได้นะ แต่ต้องใส่ immune immune เนี่ยคือข้อบังคับที่ต้องทำเพราะว่าบอส turn แรกมันจะ stun เรา ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรสักอย่างนะหรือจะทำ resist 200 ก็ได้ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ของเราใส่เป็น immune ดีกว่า มันง่ายกว่านะ มันไม่เหมือนแองมืดที่มัน requirement speed มันไม่มี มันเลยทำ resist ง่าย แต่ตัวนี้มันต้องมี speed โอเค แต่คือเอาจริงๆนะตัวนี้ควรจะทำเป็น damage ด้วย แต่ของเราไม่ทำเพราะว่าจะเป็น build เดียวกับไปลง raid Nightmare นะแล้วก็ใส่เป็น Warhorn เพิ่ม damage แล้วก็จะมีเป็นตัว damage ของเราก็คือลอริน่าที่จริงถามว่าจะมีตัวอื่นแทนลอริน่าได้ไหม เราสามารถใช้ตัวอื่นได้นะ แต่คือของเราใช้เป็นลอริน่าเพราะมันดีที่สุดแล้ว สามารถใช้เป็นพวกเซอร์เมีย ใช้เป็นตัว damage ตีเดี่ยวแรงๆ อะไรก็ได้ ได้หมดเลยโซแบ็กไกเหมือนว่าจะพอได้ด้วย เหมือนว่าเราเคยเห็นโซแบ็กไกอยู่เมลิซ่าก็ได้ เพราะเมลิซ่าข้อดีคือมันจะตี 2 รอบ มันจะเป็น skill 3 skill 2ดังนั้นมันจะแรง มันจะ extra turn แล้วก็ตีบอสนะดังนั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่เราของเราใช้เป็นลอริน่าเพราะเราตาม meta เราตามคลิปคนอื่นมานะ แล้วก็ใช้เป็นเซต rate เจาะเกาะนะเพราะเราเล่นมานานแล้วมันก็เลยมีอะไรอย่างนี้ แต่ถามว่าต้องขนาดนี้ไหม ไม่ต้องนะ เออเซต rate crit rate ธรรมดาก็ได้ ไม่ต้องถึงขั้นเจาะเกาะนะเซต rate ธรรมดาก็ได้ แต่ก็คือใส่เป็นดีมโจ๊กเกอร์นะ แล้วก็ของเราเอาเต็มไม้มาประมาณหนึ่งแล้วก็ speed ไม่ต้องมีก็ได้ speed ตัดทิ้งไปเลย แต่ของเราให้มันมีสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ของเรารู้สึกว่าจะอัพเต็มหมดเลยแผ่นพัง แต่ว่าไม่ได้อัพที่เป็นไอ extra turn skill 3เพราะยังไง skill 3เราก็ปิดอยู่แล้ว เราไม่ต้องอัพ skill นี้ไม่จำเป็นแต่ว่าเนอะไอ2กับ1ต้องอัพนะเพราะมันเพิ่ม damage เคมาเดี๋ยวเราจะลงให้ดู 2 รอบ เราจะไม่ลงให้ดูเยอะ เพราะว่าเรายังไม่คูณ 2 วันนี้มันเป็นของ global มันยังไม่คูณ2อะนะ มันจะคูณ 2 ของตอนประมาณ5โมงของวันนี้นะ แต่คิดว่าคลิปนี้น่าจะอัพก่อนแล้วแหละ โอเค มาก็คืออันดับแรกที่ต้องทำคือปิด skill คาเมล่าและของลอริน่าเพราะว่าเราต้องการจะ reset แองมืด นะ
In full bloom,
ให้ตัวอื่นมัน
the sword of flowers.
ไม่ได้ ตัวอื่นมันใช้ skill เดี๋ยวมัน reset มั่ว เพราะแองมืดมันไอซีเรียเนี่ยมัน bot มันไม่ค่อยฉลาดมาก โอเค ปั๊บปั๊บแล้วก็ตัวอื่นโดน stun ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าแองมืด skill 3เนี่ยมันล้าง1
Sometimes darkness
debuff อยู่แล้วดังนั้นไม่มีปัญหา โอเค
can become your light.
แล้วก็คามิล่าจะตี duo เพราะมี buff ดาบ ดูโอปุ๊บมันจะไม่ตาย
I'm ready.
แต่ว่าเราจะตีอีกรอบเคาน์เตอร์มา ไม่เป็นไร เป็นไหมเนี่ย เดี๋ยว
Fight with me.
<laughs> เป็นไหมเนี่ย โอเค เรามี heal นิดนึง คงจะไม่เป็นไรมั้ง เออ คงไม่เป็นไรมั้ง เออ คิดว่าคงไม่เป็นไรนะ
Oath of the White Flower.
แล้วก็อ๋ออิเซเดียสามารถทำให้เร็วกว่านี้ได้นะ มันจะวน turn ไว แล้วมันจะ skill 3ทันก่อนแองมืด มันจะทำให้เราสามารถ เอ๊ะ มันต้องทำอย่างนั้นไหม เราจำไม่ได้ละ ไม่จำเป็นมั้ง แต่ของเราก็ประมาณนี้มันก็เล่นได้แล้ว ตีไปตีไป โอเค แล้วก็แองมืดก็ buff อีกรอบ เพราะเรา reset cooldown ไปแล้ว
Lend you the power
แองมืด buff เกิดอะไรขึ้น
to take another's life.
แปลว่าเราจะมี buff ดาบ buff ดาบปกติ
Let's fight together.
ก่อแตกแล้ว ตีอีกรอบปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้คือโชคดีก่อแตกด้วยแหละ แต่เราสามารถเปลี่ยน artifact เป็นเอลเฟลเพื่อมาให้อิเซเลียได้
Forever.
มันก็จะเพิ่ม โอกาสก่อแตกเพิ่มอีกก็ทำให้
I pledge myself.
safe ขึ้นเยอะนะ โอเค แต่ประมาณนี้ก็น่าจะผ่านแล้วแหละ แต่คือถ้าเกิดว่าก่อไม่แตกช่วงแรกยังไงตีอีก 2 รอบมันก็ตายนะ จากที่เราลองมาคือ ไอ้ที่แองมืดดึงรอบแรกอะเกาะไม่แตกไม่เป็นไร แต่รอบที่ 2 ตีมันก็ผ่านเหมือนกัน ไม่ค่อยซีเรียสมาก แต่ตอนนี้เหมือนว่าอิซีเรียน่าจะ ไหวอยู่ โอ เคตีมา
I'm ready.
โอเค จบละ
Anybody there?
Let's fight together.
เห็นไหมมัน damage มันเหลือเฟือ damage มันล้นถ้าเกิดใช้ลอริน่าทีมประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเค โอ้เดี๋ยวเราได้เซต โอ้เหมือนจะดีเกือบดีละขาดแค่ถ้าอันนี้เป็น attack นี่ perfect เลยโอเค มาให้ดูอีกรอบแต่จริงๆคือทีมนี้จะไวกว่านี้ถ้าเกิดเอาคามิล่าขึ้น6ดาวของเรายังไม่ขึ้นเพราะว่า ดอกไม้หมดละ ตีมาไม่แคร์เท่าไหร่
In full bloom,
โอ้เหมือนว่า speed จะ RNG เราน่าจะต้องไป
the sword of flowers.
ลด speed คามิล่ามาหน่อยนะหรือมันก็เพิ่ม speed แองมืดต้องทำสักอย่าง โอเค เราก็ไปเพิ่ม speed แองมืดน่าจะง่ายกว่า อ๋อไม่ต้องแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเพิ่มเพราะเดี๋ยวมัน
Filthy creatures.
RNG ดูทรงมันน่าจะใกล้ไป
It's time to tear them to pieces.
แองมืดเอา สัก 150 น่าจะไม่มีปัญหา แต่คือดิจิตอล 200โอเคตีมา
I'm ready.
บอสมันเคาน์เตอร์ถ้าเกิดเรามี buff เราตี ใช่ไหมน่าจะใช่โอเค บอสก็เหมือนเดิมมาถึงตีธรรมดาที่หนึ่ง
Bloom.
reset ก่อนแล้วตีธรรมดาที่หนึ่ง ปึ๊บก่อแตกดีมากๆโอ้ my god อิซิเลียขยันก่อแตกเหลือเกิน 50% นั้นน่ะ โอเคตีมามันจะบอสจะตีตัวคนที่มี buff อันนี้นะ โอเค
Sometimes darkness can become your light. Let's fight together.
ตีมา ตีมา
Over here. On my way.
ดูโอเขามันฟุกโอเค ตีอีกรอบ
Forever. I pledge myself.
ก่อนแตก สวย แล้วก็เดี๋ยวดึง เข้า turn ตีหนึ่งที่โป๊ะดึงอีกทีจบ ไม่ตายเดี๋ยวแองมืดดึงอีกรอบน่าจะเหลือเฟือมาก damage ทีนี้โอเคเดี๋ยวเราให้เสนอแนวทางอีกให้สำหรับคนที่แบบ คิดว่าไม่มีแองมืดแต่ว่าอยากลงไคเดสนะเราจะแนะนำให้แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีทีมในหัวเราจึงใช้คำว่าสถิติกันเลยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ให้ด้วยโอเคทีมไหนที่เหมาะอันดับแรกก็คืออย่างที่บอกไปว่าไอ้ทีมแองมืดเนี่ย เป็นที่นิยมมากเห็นไหม 40% โอ้ my god อย่างตึง <laughs> แต่ว่าถ้าไม่มีเป็นยังไงบ้างก็คือไอ้บอสตัวเนี้ยอันดับแรกเลยคือเราคิดว่าโรอาน่าเป็นทีมที่ดีก็คือเล่นทีมนี้โรอาน่ายืนหน้า เบลน้ำใส่บัตรสโตนแล้วก็เซอร์เมียเป็น damage แล้วก็ทามารินหรือว่าอิซิเลียก็ได้แต่เราว่าอิซิเลียจะดีกว่าเพราะมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก่อแตกกว่าแต่ก็คือเบลน้ำเนี่ยต้องเอฟเฟกต์65ด้วยอ๋อใช้ลูกาแทนได้ด้วยโอเคแต่ก็ลูกาก็จะเป็นทีมประมาณนี้เราทีมประมาณดีแล้วก็จะมีเป็น ทีมเซอร์เมียแสงก็น่าจะได้นะคือเซอร์เมียแสงนี่ก็ buff เพิ่ม damage มาน่าจะมีคนใช้เซอร์เมียแสงบ้างเนี่ยเซอร์เมียแสงก็พอได้แต่เอาจริงๆเซอร์เมียแสงนี่มันค่อนข้างหายากไปหน่อยนะสำหรับคนส่วนใหญ่แต่ก็เล่นได้แหละเราจะทีมประมาณนี้ที่เมื่อก่อนเราลงเราใช้ทีมนี้ แต่เอาจริงๆคือเซอร์เมียแสงตอนนี้ใส่ไป crit damage คือแบบตีแรงมากกระจุยแบบไวเข้า phase ไวๆแล้วก็จะมีเป็น ทีมเซอร์เมียก็น่าจะเป็นทีมที่อันนี้ทีมธรรมดาใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็น อันนี้ทีม one shot อันนี้จะเป็นทีม one shot อีกแบบหนึ่งที่เราว่า ค่อนข้างทำยาก ทีมนี้เมื่อก่อนเราใช้ทีมนี้อยู่ คือเอลเฟล speed 270 กว่า273 แล้วก็ชูริจะยิง one shot บอส phase แรก แล้วตอนเข้า phase 2ปุ๊บเอลเฟลจะ reset cooldown พอดีตอนที่ 2 ตัวนี้เข้า แล้วมันจะเป็น skill 3 ไป 2 แล้วก็อันนี้ก็จะตีปับปับบอสจะตาย เป็นทีมที่ดี แต่ว่าของโหดเกินไปสำหรับเรานะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มี combo นี้แนะนำไปลองหาข้อมูลเพิ่มดู หรือว่าลองถามเราก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ เราอาจจะพอทำให้ดูได้อยู่นะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ทีมประมาณนี้แหละ แต่ส่วนใหญ่จะมีเป็นโรอาน่าโรอาน่ามันจะช่วยได้เยอะ พอบอสมันเคาน์เตอร์รัวๆ แล้วก็ โรอาน่านี่รู้สึกว่าจะไม่เปิด skill เพื่อให้บอสเคาน์เตอร์โรอาน่าเยอะๆ โอเค ก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็ขอให้ ฟาร์มให้สนุกทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ